โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Sky Force Reloaded อีกแล้วนะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการ เล่นมาเป็นเวลาหลาย EP นะครับ ก็ฝากทุกคนเปิดใจกับเกมนี้หน่อยนะครับ ก็ดูกันเพลินๆก็ได้นะครับ ผมจะพยายามทำซีรีส์นี้ให้จบนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ติดเกมนี้นะครับ ก็เลยห่างหายจาก Hungry Shark ทั้ง World ทั้ง Evolution ไปพอสมควรนะครับ ถ้าใครอยาก ให้ผมเล่นเกม Hungry Shark เหมือนเดิมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ ทำเกมไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่น stage ที่เราได้ทำการปลดล็อกจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เป็น stage 6นะครับ ซึ่ง stage 5ที่คลิปที่แล้วผมเล่นเนี่ย ปืนเราเสียนะครับ ก็ได้ทำการวิ่งเก็บดาวอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ย ชอบ ด่านเนี้ยอยากให้ผมเล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน stage 6เนี่ย ปืนที่เราเสียจาก EP ที่แล้วเนี่ย จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เป็นการยิงศัตรูชิวๆกันนะครับ ตอนนี้ก็มาดูปืนที่ผมอัพทิ้งไว้นะครับ ก็ Main Cannon กับ Wing Cannon เนี่ยผมอัพไว้สูงเลยนะครับ จนขึ้นเป็นระดับ2แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่า มันเนี่ยจะมีกี่ระดับนะครับ ก็ ระดับที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะใช้ดาวในการอัพมากขึ้นด้วยนะครับ คือรู้สึกว่าดาวมันเก็บยากขึ้นเนี่ยนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ย ผมก็เลยต้องอัพ magnet เพิ่มนะครับ เพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพในการเก็บดาวของผมนะครับ ไม่งั้นเราจะพลาดดาวเยอะเกินไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่น stage 6กันดูนะครับ
Mission begins.
ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะฮะว่า stage 6เนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะ นี่ก็เป็นการเล่นใน iPad นะครับ ก็ ภาพก็เลยจะเป็นแนวตั้งนะ มันเป็นเกมโทรศัพท์นะครับ ถ้าใครแบบ อยากเล่นก็สามารถโหลดได้นะ โอเค ผมพลาดดาวไปเยอะพอสมควรนะ เพราะว่า magnet ผมยังไม่ อุ้ยเฮียเฮียเฮียปืนห่าอะไรเนี่ย อู้หูเกินไปเปล่า
เวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
ผมเบื่อเลยว่ะ เจอปืนนั้นอะ เอางี้คนผมจะไม่ช่วยก่อนนะ สเตนทัชก็ยังไม่ได้นะครับ โอ้โห โอ้โห แต่ละอัน ไอ้เหี้ย อุปสรรค โอเค โอเค ช่วยคนกันแล้วกัน โอ้โห สุดยอดจริงๆ อ๋อ มันบินมารวมกันนะครับ ก็ยังดีวะ อุ้ย อื้อหือ อุ้ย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  จะตาย ไอสัตว์เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าน้องชาย ชักเริ่มหัวร้อนแล้ววะ ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยแล้วอะไรเยอะแยะเลยวะมองแทบไม่เห็นอะ โอ้ my god จรวด มาดิสัตว์ เริ่มหัวร้อนละขออภัยในคำหยาบ นะครับ เฮ้ย เคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มา โอเคยังถือว่าปืนเราก็ค่อนข้างแรงนะ มาเล่นด่าน6ได้โดยที่ไม่ต้องอัพเพิ่มเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ย จรวดตัวเองนะเมื่อกี้ตกใจ หลบจรวดตัวเองเฉย มึงมานี่ดิคนต้นตีนเหรอพักมือแป๊บนึงนะครับ ฮึบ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 เก็บดาวก่อนนะครับปืนค่อยยิงโอเค ตอนนี้เลือดผมขึ้นมา82แล้วโอเคยิงกันนี้กัน หลบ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  ตายเฮ้ยไม่น่าฝืนเลยเวน
A few inches later.
โอเคนะครับเมื่อกี้เราก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมหิวเกินไปนะครับหิว เขาเรียกว่าอยากจะยิงมันให้ระเบิดเกินไปนะก็เลยตายแบบโง่ๆนะครับ เราก็ได้ทำการดูคลิปนะครับดูคลิปเพื่อที่จะให้ ดาวที่เราได้เนี่ยเป็นเพิ่มเป็นคูณ2นะครับก็คุ้มดีเหมือนกันนะครับถ้าใคร ไม่ติดอะไรก็ดูคลิปเอาก็ได้นะเพราะว่าเกมนี้แม่งโฆษณาโคตรเยอะเลยนะฮะ มีโฆษณา Shopee โอเค เรื่องปกตินะครับเกมฟรีนะ ผมจะอัพอะไรดีวะ Magnet Health เอา Health เพิ่มมาแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าโดนยิงตายง่ายเหลือเกินนะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ตายก็แย่ละเพราะว่าแม่ง จ่อๆเลยนะโดนยิงแบบจ่อๆอะ เอา DKR มา save ไม่น่ารับได้อะ โดนยิงขนาดนั้น หลายคนอาจจะไม่ get มุกนะ ต้องขออภัยด้วย เงียบๆเมื่อกี้พลาดดาวไป1ดวงนะก็เอาให้ผ่านก่อนอะตอนเนี้ย ผมชอบตกใจ missile ตัวเองว่ะแม่งที่มันวิ่งออกจากตูดผมอะวิ่งจากท้ายเครื่องท้ายลำผมอะเนี่ย แล้วผมก็จะเผลอหลบอะ โอเค โอเค หลบ โอเคยิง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 อู้เกือบ ลำหนึ่งไม่ได้ โอเคมันบินมันรับลูกกระสุนเราสวยงาม โอเคอ้าวพาร์ทหนึ่งไอสัตว์เอ้ย เอามา โอ้หลบได้เว้ย ต้องยิงซากมาด้วยนะครับไม่งั้นมันไม่หาย พักมือสักครู่เอ้า เมื่อกี้จรวดฝั่งตรงข้ามผมก็ไม่ได้หลบเนาะ โอเคเมื่อกี้ผมตายตรงไหนวะ ผมได้ไอเทมพิเศษมา2อันนะ ว้ายไม่ช่วยแล้วกัน โอเค ใช้ได้อยู่ โอ้ไม่นี่ละไม่ช่วยคนละ อึ๊บหลบได้ อยู่ดาวนะครับก็เลยไม่ยิงปืน โอเค โอเค โอเคครับเมื่อกี้เราผมมาตายตรงนี้นะ นี่ตายตรงนี้เลย ยิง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  โอเค ยิงเฮลิคอปเตอร์กันแล้วกันมันกวนส้นตีนนะครับ โอเค พลาดดาวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้มันปืนมัน กวนโหดมากอันนี้ไม่ใช่ โอ้โอ้พักมือสักครู่ น่าจะได้อยู่นะครับ ด่านนี้ แต่ว่าอาจจะ ได้แค่ ทำลายศัตรู 70% นะครับ จากที่เล่นตายแรกๆเราผ่านเลยก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราแบบลดอีโก้ลงนะ ถ้าเราไม่ลดอีโก้เนี่ยอยากจะเก็บดาวให้ได้มากๆแล้วก็ตายหาก่อนแบบเมื่อกี้นะ หรืออาจจะเป็นเพราะความกากก็ได้ไม่ใช่อีโก้นะครับ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ยิงกัน เอา เหี้ยตรงนี้ไม่มี โอ้ข้างหน้ามีรังสวย โอเค หลบกัน แล้วปืนมันเยอะจังวะ โอ้โอ้ ยิงปืนกัน โอเคตายหมด สวย อันนี้อะไรอะโอ้โหดาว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  โอเคมาดิมาดิมาดิ มาดิ เหมือนมึงเก่งอะเหมือนมึงหล่อเหมือนมึงเท่ โอเคด่ารัวว่ะ มาว่ะมาว่ะมือขึ้น อ่ะยิงถังแก๊สหน่อย โอ้เรามีไอเทมพิเศษโคตรเยอะเลยนะยังไม่ได้ใช้เลย Let's a dance a dance of death โอเค ให้ฉันเริงระบำหน่อยนะเป็นระบำแห่งความตายอ่ะมันพูดอย่างนี้นะครับก็ทำนองนี้แหละอาจจะไม่ถูก 100% โอเค ปีกมันพังไว้ข้างนึงแล้วปืนเราแรงพอสมควรนะครับ เอ้ยมันไม่เปิดโอกาสให้กูเลยเหรออ่ะขอใช้หน่อยแล้วกัน อึ๊บมา เป็นที่ดูดซับ damage นะครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้แล้วกันนะครับตู้มโอเคสวยงาม แต่ว่า อ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ยลืมหลบมาดูคลิป
ไอ้สัส
มาครับ คือหิวดาวเกิน แม่งกูหัวร้อนแล้วไอ้เหี้ยมา Enemy Destroy 98% นะครับ เฮ้ยกูละเซ็งมาครับอีกตาหนึ่งนะเพราะว่า ผม หัวร้อนแล้วตอนนี้ เอาอัพอะไรเพิ่มดีว่า เอา main cannon แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอาให้มันแรงไปเลย มา หิวไปหิวเกินตามเมื่อกี้ เสียดาย มา ยิงก็เล่นได้อยู่นะครับตอนนี้ แค่รู้สึกว่าอุปสรรคมันเยอะ ก็เลย ตายนะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอก ผมแค่ซื่อบื้อเอง มาไม่ช่วยคนนะครับ ถือคติ โอเคพักมือสักครู่นะครับ คันจมูก เงียบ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 หิวดาวอีกแล้วหิวดาวอีกแล้ว โอเค มาโอเค ตายแล้วนี่ผมยังห้าวเลย มาตายท้ายเกมอีกไอสัตว์กูละอายเขาจริงๆ มาครับ ตูมมาดิก็มาดิก็มาดิโอ้โห แงนแงน โอ้ยโอ้ย เจ็บคอ โอ้ย ขออภัยครับ อือหือ เชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย โอ้โหเกินไปเปล่าน้องชาย โอเค เฮลิคอปเตอร์นี่ผมไม่ได้ยิงเลยนะให้ missile ผมยิงอย่างเดียว เป็นข้อดีของการอัพ missile นะครับ มา โอเคสวย ข้างหน้ามีปืนนะครับเก็บดาวกันแล้วกัน สวย สวยครับนั่นแหละเก็บก่อน เฮ้ยเฮียละ ตุ้ม โอเค ใช้เทมพิเศษบ้างนะครับนะครับผมไม่ใช้ ตุ้มโอเคแต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้จริงๆแหละไม่รู้จะงกเฮียอะไรนักหนา เงียบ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 เก็บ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  โอเค ผมไม่ยอมยิง ปืนด้านซ้ายอีกแล้วนะ ลำบากตายหาตอนนี้ ถ้ายิงไปก็ไม่ต้องมาคอยหลบอย่างนี้แล้วครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคหลบได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หิวเลือดอีกแล้วกูเอ้ยหิวดาวกูอีกแล้วโอ้ย หนอหนอ อึ๊บโอ้โหโดนว่ะ มันหลบไม่ได้เว้ยเฮ้ยอันเนี้ย แอะ โอเคครับ อันนี้ไม่น่าทำ quest อะไรเสร็จแล้วนะ เพราะว่าเราโดน status หายแล้วก็ ยิงไม่ได้ครบ100แน่นอนแล้วก็ ช่วยคนก็ไม่ได้ช่วยนะก็คือไม่ได้ทำเหี้ยอะไรให้เป็น ช่างมัน คือคิดคำพูดไม่ออกนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเอาให้ผ่านก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ เงียบเก็บดาวกันหิว มึงก็มาดิมึงเหี้ยอะไรนักหนาฮะ มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ โอเคมา มึงห้าวเหรอ มึงห้าวเหรอไอ้เวน มึงห้าวเหรอ ห้าวเหรอไอ้เวน เห่าดงงูเห่าดงงูเห่าดงงูสวย มีปืนโอเค เฮลิคอปเตอร์ไปอีกหนึ่งดิเวน เหมือนหล่อ โอ้ my god ทันไหมทัน สวยครับ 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 สวยครับสวยสวยพี่สวย โอเค โอเคตอนนี้บอสใหญ่กำลังจะเข้ามาแล้ว โอเคพักมือสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไอเทมพิเศษที่เราเก็บมายิงมัน โอเคระเบิดไปหนึ่ง ระเบิดไปสอง มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วแหละผมว่านะ มาเหลืออีกอันหนึ่งยิงแม่งโอเคหลบ เรียบร้อยอะไรเนี่ย โอเคผมเก็บการ์ดอะไรโอ้มันยังมาอีกเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยผมก็ใช้ทั้งหมดเลยเมื่อกี้ ใช้หมดแม็กไอสัตว์มันมีก๊อกสองไอเวนเอ้ย โอเคหลบได้หลบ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 สวย มึงก็มาดิ เหมือนหล่อตายแล้วกูอ่อนให้เฉยๆหลอกนะ โอเค ผมล้อเล่นนะไม่ได้อ่อนให้ตายที่แล้วผมโง่นะครับ มา บินอะไรของมึงฮะ เอาเหลืออะไรอีกอะ ยังไม่จบอีกเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย เกินไปเปล่า เฮ้ยเกินไปเปล่า มันมีกี่ก๊อกวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยผมตายได้เลยนะเนี่ย หลบยากชิบหาย ขีปนาวุธอะ เคได้อยู่ได้อยู่ หลบโคตรยากผมบอกเลย โอเคมา ได้ สู้ๆดีวะ เฮ้ยมันมี3ก๊อกอะโคตรโหดตานี้ ไม่น่าไปด่ามันเยอะเลยครับ เอ้ยพักมือแป๊บเมื่อย แล้วมันจะบินอะไรนักหนาวะน่ะ กู หงุดหงิดแล้วนะเว้ย โอ้โหมาอีกไอ้เหี้ยเอ้ยยังเหลืออีกเหรอวะ สุดจัดตานี้ โอเค เรียบร้อย ไอเวน หลังๆมารู้สึกว่าเป็นด่านปั๊มดาวง่ายเหมือนปั๊มเงินนะครับ Stop doing this มึงอย่ามาทำอย่างนี้กับกูนะ โอเคครับ ผ่านแล้ว ในที่สุดนะครับทุกคนได้การ์ดมาฟรีด้วยนะครับ การ์ดอะไรเนี่ย การ์ด drop rate increase นะครับ ก็เหมือนกับว่าจะทำให้เราได้การ์ดเพิ่มนะครับ การ์ดพวกนี้เนี่ย มันสามารถที่เพิ่มความสามารถพิเศษได้เป็นช่วงๆนะครับ อย่างเช่นแบบทำให้เราได้ดาวเยอะขึ้น หรือว่าทำให้ปืนเรายิงแรงขึ้นนะครับ ตามเวลาที่เราสุ่มได้ในการ์ดนะครับ โอเค ในที่สุดเราก็ผ่าน stage 6แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่า stage 7นะครับ จะปลดล็อกขึ้นมาได้ไหมนะอู้เราทำลายศัตรูได้ 100% เลยว่ะ เอาเรื่อง อย่างนี้เราก็น่าจะได้ stage 7แล้วนะครับ โอเค stage 7มาแล้วนะครับ ก็ episode นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบเกมนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามทำซีรีส์ของเกมนี้ให้จบให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมไหนเนี่ย หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็ผมติดภารกิจนะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามกลับมาลงคลิปให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย